ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อป รับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีชาว เอฟ ซี ไว้ทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนด้วยเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะก็มีน้องๆถามมานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวหรือว่าในคอมเมนต์ว่าพี่ครับนะครับตอนนี้กิจก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วแนะนำนักเตะหน้าแรกของกิจฟูสเวิร์ดให้หน่อยโดยต้องบอกว่าวันนี้เราก็ไม่ได้มาแค่ฟูดเวิร์ดอันเดียวเราจะมีของกิจญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่านักเตะตัวไหนน่าแลกนักเตะตัวไหนน่าใช้ของแต่ละกิจบ้างเอาตามตรงเลยนะอิงจากที่ผมเคยเห็นและจากที่ผมเคยเล่นแบบที่เราบอกไว้เสมอครับการแนะนำนักเตะมาจากความคิดของผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตรงตามทุกคนบ้างไม่ตรงตามทุกคนบ้างนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ต้องเถียงกันแต่ถ้าตัวไหนที่ทุกคนอยากแนะนำเพิ่มคอมเมนต์กันไว้แล้วก็ดันคอมเมนต์กันมาแสดงว่าตัวนั้นมันดีจริงถ้ามันขึ้นแบบ top comment ได้นะครับถ้าคนกดไลค์กันเยอะเอ่ออาจจะเป็นแบบตัวนี้นะพี่อ่ะสมมุติว่าผมบอกว่าโยนครับดีมากๆแลกได้เลยทุกคนอาจจะเห็นต่างว่าโอ้โยนครับสำหรับผมมันก็ไม่ดีว่ะอ่าอาจจะมีหลายๆคนแบบแลกมาใช้แล้วเหมือนกันก็จะบอกไม่ดีเหมือนกันก็กดไลค์กันมานะครับนะไม่ต้องเถียงกันนะครับความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมอิงจากการเจอมาและเล่นเองนะครับส่วนตัวไหนที่ไม่เคยเล่นก็จะตัดสินว่าแบบเล่นได้หรือไม่น่าเล่นจากค่าพลังของเขาด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนั้นเนาะนะครับก็ก่อนที่ไปดูกันก่อนที่ไปรับชมกันนะครับเหมือนเดิมครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยก็ถ้ากดกันแล้วถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูกันเลยครับผมสำหรับของกิจฟูสเวิร์ดนะครับก็เริ่มจากสัปดาห์แรกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสัปดาห์แรกนะตัวที่น่าแลกถ้าไล่มาจากแต้มน้อยเลยอันดับที่หนึ่งนะครับผมให้คูซานอฟด้วยความที่คูซานอฟเนี่ยส่วนสูงมันได้ความเร็วมันได้นะครับส่วนสูงก็ร้อยแปดสิบหกถ้าถามว่าสไตล์ไหนก็เป็นสไตล์เดียวกันกับพวกเนตต้ามัลดินี่พวกนักเตะตัวเล็กอ่ะผมก็เลยมองว่าคูซานอฟอ่ะเล่นได้นะครับแต่ข้อเสียของเขานะครับอาจจะเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามามี over เยอะมันก็ยังจะแบบ เอ ไอ ยังไม่ได้เด่นขนาดนั้นยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ถามตรงๆนะถ้าเทียบกับสองร้อยแต้มอ่ะมันใช้ได้ไหมผมว่ามันใช้ได้เว้ยสองร้อยแต้มคนดู over หนึ่งร้อยสิบนะครับที่จริงอะผมอยากให้นะอูไนซิมอนน่ะแต่ส่วนสูงมันก็มันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าแต้มมันไปสี่ร้อยอ่ะมันก็ถือว่าเยอะนะสี่ร้อยเอาเป็นว่าถ้าใครจะใช้แก้ขัดละกันอูไนซิมอนก็ใช้ได้เป็นตัวที่ใช้ได้แก้ขัดเนาะแต่แต่ไม่ไม่แนะนำให้แลกนะถ้าเปิดได้ดีกว่าเออเป็นการแบบถ้าเปิดได้ ค่อยเอามาเล่น ไม่แนะนำให้แลกประมาณนั้นนะครับสำหรับอูไนซิมอน แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ผมว่าน่าใช้เลยนั่นก็คือกานาโชนะครับ ด้วยความที่กานาโชแต่ก่อนซ้ายมันเป็นสามนะเว้ยคนดู ตอนนี้กานาโช buff เท้ามาเป็นซ้ายสี่ ซึ่งความเร็ว ร้อยสี่สิบ ความคม ร้อยยี่สิบแม่งเวอร์จัด เล่นได้หน้าเป้าได้ป่ะโอ้โหเล่นหน้าเป้าไม่ได้ คือค่าพลังแบบทรงไปหน้าเป้าได้เลยอะสำหรับกานาโช แต่ข้อเสียของเขาเหมือนเดิมครับ พลังงานที่น้อยมากนะครับ ถ้าเป็นสี่ดาวครึ่งนะโอ้โหไม่อยากจะคิด เป็นตัวที่น่าเล่นเลยใน patch ปัจจุบัน เร็ว สไตล์คล้ายจอร์ดเบส แนวคล้ายจอร์ดเบสเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ก็เล่นได้นะครับสำหรับกานาโช สี่ร้อยห้าสิบ แต้มผมมองว่าก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่า แอล ดับเบิลยู ณปัจจุบันคือมันไม่ค่อยมีตัวที่แบบเด่นๆ อย่างถ้าซื้อเอาเนาะตัวราคาตัว over ร้อยสิบสามเนี่ยก็มีแค่ สอง ตัวก็คือโรนัลดินโญ่กับเอ็มบัปเป้ซึ่งราคา หกพัน เจ็ดพัน ล้านแพงเกินไปนะครับผมก็เลยมองว่ากานาโชเนี่ยใช้แก้ขัดได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับโคตรจะน่าแลกเลยนั่นก็คือบาสโตนี่ตัวนี้ confirm ไปเลยครับผมเล่นมาแล้วนะครับเก่งแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ สามร้อย แต้มโคตรคุ้มนะครับที่ใครที่กำลังหาอยู่กองหลัง ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย number one ใน ร้อยสิบเอ็ด บาสโตนี่แนะนำจริงๆครับ ในเกมมันก็จะเป็นสไตล์คล้ายกับคอมพานีนะครับสามารถเล่นได้ทั้งแบบบีบเร็ว สามารถเล่นได้ทั้งยืนแบบเป็นตัวเช็คล้ำหน้า ก็คือเอาง่ายๆว่ามีทั้งแบบบางทีก็บีบเร็วอะแล้วแต่ เอ ไอ มาเลยบางทีบีบเร็วอยู่ๆบีบเร็ว บางทีก็รอสกัดแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันมัน ผมว่ามันมันมันฉลาดอะตัวมันฉลาดแล้วเวลาเล่นในเกมความเร็วมันมีด้วยครับสำหรับบาสโตนี่ผมก็เลยชอบนะครับอันนี้ชอบจริงๆนะครับสำหรับบาสโตนี่นะแล้วก็โซบอสไลถ้าพูดตามตรงเนาะผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่กับแต้มหกร้อยเนี่ยแพงเกินไปครับนะครับแอบแพงเกินไปอยู่นะครับก็เลยยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะสำหรับโซบอสไลแล้วก็ตัวต่อมาครับคอโดบาตัวนี้แนวคล้ายๆกับเบคเคนบาวเออร์ซึ่งถ้าผมแนะนำเนาะผมก็แนะนำว่าไปเอาบาสโตนี่เนี่ยคู่กับคอโดบาอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยร้อยเก้าสิบเออตัวนี้ร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดสามก็จะเป็นสไตล์ตัวเนี้ยเป็นตัวยืนเช็คล้ำหน้าตัวนี้เป็นตัวบีบไวจุดเด่นของคอโดบาคืออะไรก็อยู่แล้วครับแต้มห้าร้อยแต้มโคตรจะถูกแสนถูกนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่เปิดได้เอามาเล่นได้เลยนะครับการอัพ skill ก็อัพอันนี้สองอันนี้สองแล้วก็อัพอันนี้เป็นหนึ่งนะครับอัพเป็นกล้ามเออนะครับสำหรับคอโดบาโคตรน่าแลกร้อยสิบสองทุกคนเป็นตัว top รอง top over และอีกตัวหนึ่งครับแม็กมานามานนะครับสำหรับตัวนี้ก็สำหรับผมนะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะยังมีตัวอื่นที่น่ามองกว่านี้อยู่ถ้าจะเอาไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู เนาะก็ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าตำแหน่งพวก อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยจะเริ่มไม่สำคัญละเว้นจากตัวนั้นจะเป็นตัว top จริงๆ อาร์ ที เช่นเนตเวทอย่างเงี้ยอ่ามันเล่นได้แต่แม็กเนี่ยมัน คือเอาจริงๆนะไปหาตัว อาร์ ดับเบิลยู ที่เล่น อาร์ เอ็ม ได้ของตั้งแต่กิจสองปีไล่มาดีกว่าเพราะว่ามันไม่โดนหัก over ไงแต่ก่อนเนี่ย อาร์ เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นถ้าถ้าใครจะใช้นะมันจะเป็นแบบคนที่ใช้แบบพวกแผน อาร์ เอ็ม เลยก็คือให้มันถูกตำแหน่งไม่โดนหัก over อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่มีหัก over แล้วมันก็เลยเริ่มไม่จำเป็นแล้วครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปครับโรวินฟานเพอร์ซี่ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นผมรีวิวไปอยู่กับคลิปของเนเธอร์แลนด์ซึ่งฟานเพอร์ซี่ข้อดีของเขาเลยนะคมข้อเสียเลยคือสำหรับผมผมว่าตัวใหญ่และแอบช้าไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นการง้างเท้าการเล่นท่าการแบบเลี้ยงหลบยังมีความช้าอยู่ซึ่งผมก็เลยมองว่ามันมันมีตรงนี้แหละที่โดนหักคะแนนนอกนั้นผมก็มองว่าดีหมดครับสำหรับฟานเพอร์ซี่นะครับถ้าใครจะจัดก็ผมว่าก็ก็แลกได้นะแปดร้อยแต้มถ้าคุณแบบหากองหน้าเนาะแต่สำหรับผมผมก็มองว่าเก็บนิดนึงเอ้ยไม่ต้องเก็บนิดนึงก็ได้ก็ไม่ต้องเอาฟานเพอร์ซี่แล้วก็ไปเอาเป็นตัว top over อย่างเนต้าอย่างเงี้ยกองหลังก็ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับในส่วนของเชฟฟาบิกัสนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่น่าเล่นนะคนดูสำหรับผมผมให้ไม่น่าเล่นละกันไม่น่าแลกไม่น่าแลกนะสำหรับเชฟฟาบิกัสเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแดนกลางอ่ะสำคัญเลยคือเท้าผมขอสักสี่ห้าเหอะไม่น่าเกลียดขอสักสี่ห้าอันนี้เท้าสามห้าครับแอบแย่ไปหน่อยแล้วก็ขยับมาครับเข้าสู่ตัวหนึ่งร้อยสิบสามนะครับนั่นก็คือเริ่มจากตัวแรกเลยคิเอลินีต้องบอกว่าสัปดาห์สองเราเห็นตัวกันอยู่แล้วเนาะถ้าคุณจะเอาไปเปรียบเทียบกับเนต้าสไตล์ไม่ได้ต่างกันมากครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบหกมั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบหกเนต้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดไม่รู้คิเอลินี่มันจะได้ความหนาจุดเด่นเลยคิเอลินี่ได้ความหนาแต่แลกมากับความช้าที่ช้ากว่าประมาณนั้นแล้วก็คิเอลินี่ก็เป็นตัวที่พลังแฝงเยอะกว่าเนต้านิดนึงแต่อีกอย่างนึงคิเอลินี่เพิ่งเป็นตำนานมาใหม่ เอ ไอ อาจจะยังไม่ฉลาดเท่าเนต้าที่อยู่มานานแล้วประมาณนั้นสำหรับผมคิเอลินี่แลกได้หรือไม่ผมมองว่าถ้าแลกนะตอนนี้นะหน้าตอนนี้นะไม่น่าแลกแล้วนะครับสำหรับพี่เอลินี่ไว้ก่อนตัวนี้นะครับและตัวต่อมาครับเดวี่ตัวนี้โคตรจะน่าแลกเป็นอันดับสองของสัปดาห์แรกแล้วกันเพราะอะไรจุดเด่นเลยเดวี่คือใช้ได้ยาวๆจนกว่าเตโอจะมาเป็นตัวที่ over หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าหรือว่าเดวี่มาเป็นตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าครับก็ความเร็วมันก็มีส่วนสูงน้ำหนักก็ดีเพราะฉะนั้นมันมันมันไม่มีอะไรจะเทียบละสำหรับเดวี่ก็เลยแนะนำมากๆครับสำหรับตัวเนี้ยถ้าใครที่กำลังแบบหา แอล บี อยู่ใช้ได้ยาวเจ็บแต่จบเจ็บแต่จบแน่นอนนะครับสำหรับเดวี่นะถ้าใครที่กำลังหาอยู่หนึ่งสองห้าศูนย์ผมว่าเสียให้ได้ครับสำหรับตัวนี้ถ้าผมไม่มีมาเซโลนะผมเปลี่ยนละแค่นั้นเลยสำหรับตัวนี้นะเออโคตรน่าเปลี่ยนขนาดผมมีมาเซโลอยู่ผมยังอยากเปลี่ยนเลยผมชอบความที่มันแบบ เนี่ยส่วนสูงดีน้ำหนักดีแต่ได้ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบหกอ่ะก็คือยังเร็วอยู่อ่ะเออประมาณนั้นในส่วนของแจซินโยเอาจริงนะเฉพาะทางว่ะคนเล่นเข้ามือก็เก่งชิบหายเลยแต่สำหรับผมเนี่ยผมเอาไปเล่นผมว่ามันก็เร็วอยู่นะสำหรับพี่โชคไทยรถแห่เนี่ยก็เอาเป็นว่าพันแต้มถ้าใครที่ขาด อาร์ ดับเบิลยู จริงๆมาแลกไปเล่นได้ นะครับแลกไปเล่นได้เล่นเมเนได้ไหมผมว่าเมเนพอไหวครับสำหรับตัวนี้แจซินโยและอีกอย่างหนึ่งข้อดีของแจซินโยคือมันสามารถทำ combo แจซินโยโยนครับแล้วก็ดันกรีดได้แจซินโยผมก็เลยแนะนำอยู่พันแต้มหนึ่งร้อยสิบสาม อาร์ ดับเบิลยู เพราะ อาร์ ดับเบิลยู ปัจจุบันถ้า over เยอะๆก็ยังไม่ค่อยมีนะนะฮะก็จะมีการลินชาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันคนละกิจไงแล้วก็ตัวสุดท้ายครับโยฮันครับตัวนี้ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงกลางลุกหน้าเป้า manager เก่งทุกอันเคทูเอสก็เก่งถามว่าต่างจากตัว กัปตันไหมไม่ต่างแต่ว่าผมว่าตัวนี้ก็ไม่รู้ดิมันก็ได้ up over ได้ทำ boost combo ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็เลยมองว่าตัวนี้ก็ถ้าพันห้าร้อยแต้มถ้าใครมีแต้มแล้วขาดตำแหน่งนี้อยู่ไม่ว่าเป็นกองหน้าหรือกลางลุกโยนครับผมแนะนำนะครับแนะนำมากๆเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละนะครับอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่คนใช้เข้ามือหรือไม่เข้ามือนะสำหรับผมอะผมใช้โยนครับเข้ามือมาตลอดไงผมก็เลยแนะนำครับนะครับเพราะฉะนั้นโยนครับสำหรับผมก็ very good เก่งหน้าแรกมากๆนะครับสำหรับสัปดาห์แรกก็ผ่านกันไปและไปกันต่อที่สัปดาห์สองครับ มาที่สัปดาห์สองครับผมก็ต้องบอกว่าสัปดาห์สองเนี่ยสี่ตัวสองร้อยแต้มนี้นี่ข้ามได้เลยนะครับไม่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็พอมาในส่วนของสามร้อยแต้มครับ เฟอร์มินโลเปสสำหรับผมนะตัวนี้ก็ ยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ด้วยความที่ถามว่า over มันก็ เนาะผมว่าไปตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับเฟอร์มินไปใช้ตัวกิจเก่าๆดีกว่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับลูดิเกอร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยว่าทำไมมันถึงแต้มแพงมันไม่ได้เก่งมันไม่ได้อะไรนะตัวมันหายไปนานครับแค่นั้นเองไม่น่าแลกมากๆอย่าแลกนะแลกเท่ากับคุณเดินทางผิดนะเนี้ยอย่าแลกนะครับ ที่มันเอามาขายมันมันแบบ feel จะขายแบบความแบบนานๆมาทีอย่างเงี้ยเอาเอาเป็นว่าเอาไว้ให้สำหรับแฟนมาดริดเขาแลกใช้แล้วกันเออแต่ผมไม่แนะนำมากๆนะสำหรับรูดิเกอร์ไปบาสโตนี่อย่างเงี้ยเก่งกว่าอีกเออไม่ต้องลุ้นด้วยนะครับสำหรับรูดิเกอร์แล้วก็มาที่คานูครับผมคานูไม่น่าใช้เป็นตัวที่ผมเกลียดสุดละ เปิด ห้าพัน มันมา รัวๆเลยชิบหาย นะครับตัวนี้ก็ข้ามครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเซเลมอะไรเนี่ยข้ามเหมือนกันนี่ครับไม่น่าแลกไม่น่าใช้สัปดาห์สองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบตัวรองๆเนี่ยไม่น่าใช้กันเลยนะครับทุกตัวเลยทุกตัวเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะครับและมาต่อที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับเริ่มจากคิง เมื่อวานผมก็ได้ใช้อยู่จากทีมเศษขยะกับชไมเคิลเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ถ้าสำหรับผมนะผมว่าคิงใช้ได้ว่ะ เออใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ตีเม็ดเล่นได้เลยถ้าใครที่มีอยู่ถามว่าแลกได้ไหมหกร้อยห้าสิบผมมองว่าก็น่าแลกอยู่นะ ถ้าถามว่าสไตล์เป็นสไตล์ไหนผมมองว่าตัวเนี้ย มันไปทางกอมปานีก็กอมปานีบัสตัวนี้แหละ ดักบอลได้ เล่นรอก็ได้ สำหรับคิงมันไม่ได้เข้าพวดเข้าเร็วขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะเท่าที่ผมเล่นเองมานะครับแลกได้ครับหกร้อยห้าสิบหน้าแรกอยู่นะครับแล้วก็ข้างๆกันเลยมาร์คูคูเรย่าตัวนี้ผมให้โคตรหน้าแรกเลยนะครับโคตรหน้าแรกเลยเพราะอะไรครับอย่างแรกเลยคือเพราะตำแหน่งของเขาตำแหน่ง แอล บี ตัวขาดนะครับตัวมีน้อยมากทุกคน แอล บี ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาพามาดูในตลาดว่า แอล บี เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันหน้าแรกมากๆสำหรับมาร์คูคูเรย่า เนี่ยทุกคนดู เห็นไหม ร้อยสิบสาม มันมีเดวี่เนาะมันก็แพงกว่าคูคูเรย่าหนึ่งเข้าถูกไหมล่ะ แล้วคูคูเรย่าดูครับความเร็วร้อยยี่สิบแปดเกมรับร้อยยี่สิบ แล้วเล่นในเกมผมเจอมาแล้ว เก่งเก่งเลยพอสมควร นะครับตัวต่อมานะครับสำหรับโรดิโก้ที่ต่อจากมาร์คูคูเรย่าสำหรับผมผมก็มองว่าโรดิโก้ผมเจอมาเมื่อวานเลยถ้าใครที่เล่นปัดจอหรือว่าใครที่เป็นสายยิงเต็มข้อหรือแบบคือจะบอกว่าไงวะคือเอาง่ายๆว่ามันใช้ได้อะและเก่งเลยและพิ้วและเร็วด้วยคือจวดเลยอะตัวเนี้ยโรดิโก้เนี่ย เจอมาแล้วนะครับเจอมากับตัวและยิงผมด้วย นะครับสำหรับตัวนี้เท้าซ้ายผมมองว่าซ้ายสี่เนี่ยแทบไม่ต่างจากซ้ายห้าขวาห้าเลยโดยพื้นเพเดิมบอกอย่างก่อนแบบแบบนี้ไว้ก่อนละกันโดยปกติโรดิโก้เป็นตัวซ้ายห้าขวาห้านะครับแต่ก่อน ซึ่งผมก็เลยมองว่าตัวเนี้ยให้ไปเลยว่าเท้าสี่มัน สี่จุดเก้าแปด ไม่ถึงห้าไง ทั้งเร็วทั้งคมนะครับสำหรับโรดิโก้ผิวด้วยคล่องด้วยแนะนำครับแนะนำมากๆแปดร้อยแต้มแต่ถ้าใครที่ อยากได้ over อยากได้ทำ combo ก็ไปแจซินโยก็ได้ นะครับเพราะแจซินโยอย่างที่บอกมันได้ combo ไงเอาไปคู่กับดันกีดกับกุลิตอย่างเอ้ยกับโยนครับอย่างเงี้ย มันมันได้ combo นั่นคือข้อดีของแจซินโยนะครับแต่โรดิโก้ก็เดียวๆครับแปดร้อยแต้มเออแต่เก่งตัวนี้ confirm เลยครับว่าเก่งเจอมาแล้วแล้วก็มาตุยดี้ครับห้าร้อยแต้มตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ผมมองว่าใช้ได้นะ นะครับแต่เป็น ซี ดี เอ็ม แบบ สองตัวอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็สามารถเอาไปยืน ซี เอ็ม ได้แต่ ซี เอ็ม ผมไม่แนะนำเอาเล่น ซี ดี เอ็ม เท่านั้นสำหรับมาตุยดี้ นะครับหรือถ้ามีตัวเดียวก็เอามาตุยดี้ไปเล่นได้เพราะว่า ซี ดี เอ็ม ครับมันเอาไว้เล่นเกมรับอยู่แล้ว feel ลามิเลสอะ feel เดียวกันเลยนะครับสำหรับมาตุยดี้ห้าร้อยแต้มผมถือว่าประหยัดแล้วข้อดีของมันคือนี่ครับ พลังงานห้าดาว นี่คือข้อดีของมาตุยดี้นะครับผมแล้วก็ไล่มาที่หนึ่งร้อยสิบสามครับผมเริ่มจากเนต้าตัวแรกตัวที่ผมให้แนะนำหน้าแรกมากๆนะสำหรับเนต้านะครับก็เป็นกองหลังก็ feel เพื่อนร่วมชาติเพื่อนร่วมทีมของเขาแหละอย่างมาลดินี่แนะนำมากๆครับสำหรับตัวนี้เนต้าแนะนำเลยแปดร้อยแต้มด้วยโคตรประหยัดนะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับชาไมเคิลอันนี้เอาต้องบอกเลยว่าตามตรงเนาะรอปรับ เอ ไอ แหละตอนนี้ยังยังยังดูรั่วๆอยู่ยังยังตรงเป็นตรงอยู่เออผมก็เลยมองว่าณปัจจุบันก็ถามว่าน่าแลกไหมก็ไม่น่าแลกเปิดได้ก็ค่อยเอาเล่นแล้วกันนะครับไม่น่าแลกนะย้ำนะชาไมเคิลยังไม่น่าแลกที่ผมแลกมาคือผมเอามาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูแค่นั้นนะครับแล้วก็ข้างๆกันครับกับชไมเคิลนั่นก็คือดันกีตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าแลกเก่งจิ๊บหายผมเล่นอยู่นะครับไม่มีข้อเสียอะไรเลยเล่นได้เต็มเกมเร็วคมและคมมากๆและ manager ผมเอาเล่นเป็นตัวหน้าเป้ายิงดีเหมือนกัน ยิงแรงมากสำหรับดันกีดแนะนำมากๆครับสำหรับตัวนี้ feel เดียวกันกับยูเซถ้าจะให้เปรียบเทียบอะเดียวกันเลยกับยูเซ นะครับสำหรับดันกีดและตัวสุดท้ายครับนั่นก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากลุดกุลิตยาสามัญประจำบ้านโคตรของโคตรของโคตรของโคตรน่าแลก และตัวนี้คือข้อดีของมันนะที่โคตรพ่อโคตรแม่ดีเลย ง่ายๆเลยนี่ครับ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เอส ที และ ซี เอ็ม ไม่โดนหักซักโอเวอร์เอาไปเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ นี่แหละคือข้อดีของกุลิตยาสามัญประจำบ้านเก่งไม่เก่งไม่รู้ถ้าไม่เก่งคนมันไม่แลกกันทั้งเซิร์ฟหรอกแค่นั้นเลยนะครับสำหรับกุลิต เรียบร้อยกันไปของกิจฟู้ดเวิร์ดและมาต่อเลยครับของเรื่องราวของชาติหรือว่ากิจของญี่ปุ่น Japan นั่นเองครับในหน้าของแกโรรี่ต้องบอกว่าสำหรับผมถ้าใช้ได้นะหนึ่ง โดอัน ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบแต้ม ผมไม่ได้เล่นกิจนี้นะเพราะฉะนั้นผมไม่มีแต้มถ้าใครที่มีแต้มละกันแลกได้โดอันและอีกตัวหนึ่งก็คือมิโตมะแลกได้นะครับและตัวสุดท้าย นากาตะแลกได้สำหรับผมถามว่าน่าเล่นไหมผมว่านากาตะเล่นได้ manager ก็ผมว่าน่าจะเก่งอยู่นะเพราะว่ามีฟรีคิกทรงพลังด้วยเวลายิงไกลมันจะยิงคมมากนะครับลูกถ้ามีฟรีคิกทรงพลังเนี่ยนะครับน่าเล่นอยู่นะครับสำหรับนากาตะเอาไปเล่น manager ผมว่าเล่นได้นะถ้าเล่น head head to head ผมว่าก็เล่นได้ว่ะเพราะว่าส่วนสูงมันก็จะน่าจะออกเป็น feel แบบเวสลีย์ชไนเดอร์เป็นแนวนั้นน่ะตัวเล็กคล่องเข้ากับ patch ปัจจุบันผมว่าน่าใช้อยู่นะครับลองใช้กันดูนะผมก็ไม่รู้ว่า มันเก่งขนาดนั้นไหมนะฮะสำหรับในส่วนของนากาตะนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวของญี่ปุ่นที่ผมแนะนำให้แลกก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปแนะนำนักเตะหน้าแลกประจำกิจฟู้ดเวิร์ดแล้วก็กิจของเรื่องราวของชาตินะครับผมนะก็ถ้าหากเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ขอกันมานะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจเล็กน้อยในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปให้ผมด้วยและอีกอย่างก็คือใครที่ดูจนจบเนี่ยยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้านั้นอยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้แนะนำอะไรหรือว่างงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้อ่ะ เกือบลืมบางคนน่ะผมอธิบายคลิปลงในช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องรองผมให้แล้วแล้วบางคนไม่ไปฟังกันเว้ย กิจฟู้ดเวิร์ด ไอตรงหน้ากิจกรรมที่ช่องสลับสับเปลี่ยนที่ลุ้นร้อยสิบสามมันจะสุ่มทุกๆวันย้ำนะมันคือการสุ่มตั้งแต่กิจนี้มาผมเพิ่งได้วันเดียวเนี่ยเกือบระยะเวลาสองกับสามสัปดาห์เนี่ยผมเพิ่งสุ่มได้ครั้งเดียวทุกคนว่ามันสุ่มยากไหมล่ะสลับสับเปลี่ยนอ่ะเออมันยากนะครับของสลับสับเปลี่ยนจะรีทุกๆหนึ่งสัปดาห์สมมุติว่าวันเนี้ยคุณเปิดได้มาแล้วคุณแลกร้อยสิบสามไปแล้วพรุ่งนี้คุณได้ต่ออีกร้อยสิบสามคุณจะยังไม่สามารถแลกได้ต้องรอวันพฤหัสตอนแปดโมงเช้าแล้วคุณก็เริ่มสุ่มหามันใหม่ถ้าคุณสุ่มได้ตอนแปดโมงเช้าคุณก็มีโอกาสจะได้แลกเปลี่ยนเอาร้อยสิบสามแลกเปลี่ยนลุ้น ลุ้นตัวใหม่ได้เลยนะครับมันจะจำกัดสองครั้งร้อยสิบสองก็ห้าครั้งประมาณนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเราสุ่มไปแล้วเนี่ยเราเราสุ่มเปิดมาเจอใหม่เราก็สุ่มได้อีกรอบเลยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับนะที่จริงไม่ใช่เนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับฟู้ดเวิร์ดที่หลายๆคนถามกันมาเยอะด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ก็กราบลาเพียงนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมจบขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.